การเลือกตั้งของประเทศเกาหลีใต้เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า วันนี้ไปดูประเด็นนี้กันนะครับที่เลขาธิการของสภาผู้แทนราษฎรเกาหลีใต้และสสพรรคต่างๆนะครับสนับสนุนให้รัฐสภานั้นเปลี่ยนกฎนะครับให้ผู้พิการทางสายตาซึ่งเป็นสสเนี่ยสามารถพาสุนัขนำทางเข้าไปในรัฐสภาได้ด้วยโดยยึดหลักนะครับว่าสภาไม่ควรเป็นอุปสรรคต่อผู้ใดทั้งสิ้นติดตามเรื่องนี้กันนะครับใน TheTOPPICK WorkFromHome ครับ คิมเยจีนะครับสสหญิงผู้พิการทางสายตาสังกัดพรรค เอฟ พี นะครับซึ่งเธอเนี่ยเป็นแนวร่วมพรรคฝ่ายค้านนะครับเตรียมเข้าร่วมการเปิดสมัยประชุมสภาวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้แต่มีอุปสรรคอย่างหนึ่งนะฮะก็คือระเบียบของสภาเนี่ยไม่อนุญาตให้นำอาหารนะฮะหรือว่าวัตถุที่อาจจะขัดขวางการประชุมเข้าไปในพื้นที่ได้แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคือมีคนตีความนะครับว่าสุนัขนำทางก็อาจจะขัดจังหวะการประชุมได้เช่นกันทำให้คิมเยจีนะฮะเธอเลยเขียนจดหมายร้องเรียนขอให้มีการพิจารณาปรับแก้กฎระเบียบดังกล่าวนี้ครับซึ่งคิมเยจีเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับเธอยืนยันว่าน้องจอยนะฮะซึ่งเป็นสุนัขนำทางของเธอเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนและเป็นดวงตาให้กับเธอด้วยจึงไม่ใช่วัตถุในการขีดขวางการประชุมอย่างแน่นอนเธอระบุด้วยนะครับว่ารัฐสภานั้นเป็นสถานที่ซึ่งจะก่อให้เกิดกิจกรรมที่ส่งผลกระทบต่อบุคคลชีวิตผู้คนจำนวนมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องจัดหาหรือว่าเตรียมสิ่งต่างๆเพื่อให้ผู้พิการทางร่างกายด้านต่างๆสามารถที่จะเข้าถึงได้ด้วยและสมาชิกสภาทุกคนเนี่ยควรจะต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าการสร้างบรรยากาศที่ไม่ปิดกั้นผู้คนถือเป็นหน้าที่ไม่ใช่เพียงแค่คำกล่าวอ้างเท่านั้นนะครับซึ่งทางเว็บไซต์ Korea Bits Wire นะครับรายงานด้วยนะครับว่าผู้สนับสนุนรายแรกๆนะครับที่เห็นด้วยว่าคิมเยจีเนี่ยควรจะสามารถพาสุนัขเข้าไปในที่ประชุมสภาได้ก็คืออีซูจินนะครับเธอเป็นสสของพรรครัฐบาล ดี พี นะครับโดยระบุว่าสภาควรเป็นผู้นำในการสร้างแล้วก็ส่งเสริมนะครับให้เกิดพื้นที่และบรรยากาศที่ปลอดอุปสรรคแก่ทุกๆคนส่วนเครือข่ายนะของผู้พิการทางสายตาในเกาหลีใต้เนี่ยก็แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ย้ำว่าไม่ควรจะต้องถกเถียงกันเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าการพาสุนัขนำทางเข้าประชุมสภาด้วยเนี่ยมันเป็นสิทธิของผู้พิการทางสายตาที่สามารถกระทำได้มาอยู่แล้วไม่ต้องมาถกเถียงทานอะไรทั้งสิ้นนะครับขณะที่ Korea Times นะครับรายงานว่าอีซอกฮยอนนะครับสสอีกหนึ่งคนของพรรค ดี พี นะครับโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวด้วยแล้วก็สนับสนุนนะครับให้คิมเยจีเนี่ยสามารถที่จะนำสุนัขนำทางเข้ามาในสภาได้โดยระบุว่าสภาไม่ใช่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นสถานที่ที่คนจำนวนมากนั้นมาประชุมร่วมกันจึงเป็นเรื่องปกติที่จะต้องอนุญาตให้สุนัขนำทางนั้นสามารถเข้าไปได้นะอันนี้ก็มาจากพรรครัฐบาลเหมือนกันนอกจากนี้นะครับยังมีสสจากพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านอื่นๆสนับสนุนคิมเยจีอีกเยอะเลยนะครับรวมไปถึงจองฮวาวอนนะครับอดีตสสผู้พิการทางสายตาของพรรค จี เอ็น พี คนนี้เนี่ยเคยดำรงตำแหน่งสสตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ถึงปี ห้าสิบเอ็ด ครับคุณผู้ชม แต่ถูกห้ามนำสุนัขนำทางเข้าในที่ประชุมมาก่อน ทำให้สมัยนั้นนะครับจองฮวาวอนเนี่ยต้องขอให้ผู้ช่วยมารับหน้าที่แทน เห็นไหมมันมีตัวอย่างมาแล้วว่าไม่สามารถทำได้ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับเลขาธิการของสภาระบุว่าน้องจอยเนี่ยสุนัขนำทางของคิมเยจีได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมเปิดประชุมสภาในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมได้อย่างเป็นทางการนะครับและที่ประชุมจำเป็นจะต้องลงมติเลือกประธานสภานั้นอีกด้วยส่วนสำนักข่าว เอ เอฟ พี แล้วก็ ซี เอ็น เอ นะครับรายงานว่าคิมเยจีเนี่ยเป็นนักเปียโนผู้พิการทางสายตาที่ลงสมัครเลือกตั้งครั้งแรกและได้รับตำแหน่งสสระบบสัดส่วนนะครับหลังเกาหลีใต้จัดการเลือกตั้งทั่วไปนะฮะทั่วประเทศเนี่ยเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาส่วนน้องจอยนะฮะเป็นสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์ก็จะได้เข้าไปในที่ประชุมด้วยอย่างไรก็ตามนะครับการถกเถียงอย่างเปิดกว้างเรื่องสุนัขนำทางในครั้งนี้ก็บ่งชี้นะครับว่าทัศนคติโดยรวมของชาวเกาหลีใต้ที่มีกับสุนัขนั้นผ่านแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเมื่อเทียบกับหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าเกาหลีใต้เนี่ยตอนนั้นนะครับนิยมรับประทานเนื้อสุนัขด้วยผลการสำรวจนะครับความเห็นของชาวเกาหลีใต้เมื่อปี หกสิบ ก็บอกด้วยนะครับว่าร้อยละเจ็ดสิบของชาวเกาหลีใต้ยืนยันว่าพวกเขาไม่รับประทานเนื้อสุนัขอีกแล้วแล้วก็ประมาณร้อยละสี่สิบนะครับเห็นด้วยกับการออกคำสั่งห้ามรับประทานเนื้อสุนัขในทุกกรณีนะครับนั่นก็เป็นผลสำรวจล่าสุดนะครับที่มีขึ้นในปี หกสิบ ที่ผ่านมานี้เองนี่ก็คือ TheTOPPICK ที่เราพิกมาฝากกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ